And say that you were mine.
ก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาวฟีฟ่า3ทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับทีมงาน GunTeen ทีวีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงดีหรือแย่นะครับ เราก็ทำกันมาหลาย EP แล้วนะครับผมก็ EP นี้นะครับผมก็จะมาเปิดเขาเรียกว่ากล่องนะครับสิงห์บลูนะครับหลังจากที่เชลซีได้แชมป์ไปนะครับผมก็สังเกตจากเชลผมก็ได้เติมแล้วแต่ว่าผมขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือไอ้เชลกาลีน่าเนี่ยแต่ก่อนใช่ไหมมันจะเป็น50 บาทได้75เชลใช่ไหมผมก็มีค้างไว้อยู่แล้วผมก็นึกว่าเติม90แล้วมันจะได้ 10,000 พอดีแต่ว่าผมเติมไป90 บาท มันขาดอีกแค่ประมาณ20กว่าเชลถึงจะได้มันก็เลยมีประมาณ 9,000 กว่ามันก็ไม่พอผมต้องขี่รถไปซื้อบัตรทูมาอีก50 บาท โอ้โหมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะไอ้ซัด ขอด่าหน่อยไอ้เหี้ยแม่งแต่ก่อนนะกูมาใบเดียวกูก็ซื้อได้ของกูแล้วแต่นี่กูต้องมาหลายที่อีกอะโอ้โห มีของแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าผมเด็กหงนะครับผมจะเปิดแค่สิงห์บลูนะครับผม เด็กผีก็ ไม่เป็นไรนะครับในสนามเราอาจจะด่ากันนะครับแต่ว่าในเรื่องจริงผมรักกันดีนะครับผม นี่เขาเรียกว่ารักกับเพื่อนมากนะครับในชีวิตจริงนะครับอันนี้จะไม่มีเขาเรียกว่า อะไรนะ ไม่มีของแถมจากการแลกเชลนะครับผมก็ได้เติมจะเอาเซตนี้เลยนะครับผมก็ได้มาอย่างละ2อันนะครับผมรายละเอียดแปะไว้เลยนะครับผมว่ามันจะมีถึงวันไหนนะครับ ก็ ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะครับผมไปพิมพ์หาใน search ในเน็ตก็ใน YouTube ผมก็พิมพ์ไปก็ไม่เจอใครเปิดเลยผมก็เลยเปิดเองแม่งเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แพ็คอันแรกนะครับผม100 บาทจะคุ้มไหมนะครับที่ผ่านๆมาเราโปรโมชั่นแลกเชลอย่างเดียวเลยอันนี้จะขยับขั้นมาเป็น เปิดแพ็คอย่างนี้แล้วนะครับเปิดทีละใบ1 2อันแรกครับประเดิมกี่ละ 500,000 บาทครับ อันที่2ครับผมไม่เป็นไรใบนี้เราไม่หวังครับผม <laughs> เอ้ยเจ๊งไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้วอันนี้มันยังไม่ใช่พีคนะครับผมก็คืออันนี้คือบวกถึงบวก6เลยนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม3 2 1เปิดไป55 ล้านครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผม55 ล้านแต่ว่าผมยังไม่คุ้มนะอย่างน้อยมันต้อง100 ล้านขึ้น ไปต่อมาครับ3 2 1 3 2
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้55 ล้าน กูใช้โปรโมชั่นเล็กเชลกูยังคุ้มกว่าเลยอะ ทำไมทำกับเราอย่างเงี้ยฟีฟ่า3อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ แล้วผมก็เจ็บใจด้วยนะครับ โอ้ย100 บาทกูนะครับ ไม่ใช่100 บาทด้วยอ่ะผมเติมไปเท่าไหร่เนี่ย90บวก50แล้วก็50ที่แล้วอีกรวมกัน โอ้โห หมดไปกี่ร้อย ได้ตัวมาไม่ถึง100 ล้าน โอ้ยปาปัดทูทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใคร ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกด Subscriber ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อติดตามคลิปที่ เขาเรียกว่าอาจจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งภายหน้านะครับผมก็ช่องผมก็มีหลากหลายรูปแบบเกมนะครับ ก็ส่วนมากก็เป็นเกมใน Steam แล้วก็เกม Garena เนี่ยครับสองค่ายนี้แหละครับไม่พ้น ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะถึง 2,000 แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ